ตอนนี้เราอยู่ใน บูธ LYVA นะครับ ยี่ห้อที่ไม่ค่อย คุ้นหูเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมรถของเขากันสักก่อนสักเล็กน้อยนะฮะนี่ นี่ก็เป็นรุ่น อะไรเอ่ย ราคา 73,000 เท่านั้นเองนะก็อยู่ข้างบนนะ 49,000 เท่านั้นเอง NV5
ตัวนี้จะเป็น NV5 ครับ เป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดเลยครับใช่
อ๋อทั้งหมดเลยใช่ไหมอ๋อ
สามารถจดทะเบียนได้ และในงานมีราคาพิเศษมากๆ
ครับ
คือลดเยอะมากครับ
ครับ เป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆ ตอนแรกผมนึกว่ารถน้ำมันนะ นี่ S30 Plus นะครับ ราคา 53,000 รถไฟฟ้าจดทะเบียนได้นะครับ นี่ ความเร็ว 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ นี่ก็เป็นรถส่งของได้นะครับ NV5 ตัวเดียวกับตัวนู้นนะครับ เราเดินดูรอบๆสักนิดนึงนะ นี่ LYVA ตัวนี้ 25,000 เท่านั้นเอง มีที่ปั่นด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นดรัมเบรกนะครับ เซรามิกดรัมเบรกนะ ก็เป็นเทคโนโลยีเบรกของเขานะครับ ตัวนี้ 89,000 สีดำ สีแดง 99,000 แพงขึ้นมา 10,000 พิเศษอย่างไร เป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับ 99,000 อีก 1,000 ก็ 100,000 นะครับ เพื่อนๆก็ลอง พิจารณาเป็นตัวเลือกนะครับ ระหว่างรถน้ำมันกับ รถไฟฟ้านะครับ จดทะเบียนได้ รูปลักษณ์รูปทรงก็ โฉบเฉี่ยว ทีเดียวนะ นี่ ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ที่เห็นหมุนติ้วๆตรงนี้ก็เป็น Liquid Cooling Motor ก็คือ ตัวหล่อเย็นมอเตอร์ ไฟฟ้านั่นเองนะ ระบายความร้อนนั่นแหละนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีของเขานะครับ ยังไงก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับผม จะถามว่ามีส่วนลด เยอะแยะมากมายเลยนะครับ LYVA